โอเค ซอมบี้ซอมบี้มานี่ซอมบี้มาป้า ก็เครื่อง ไม่ใช่ โอ้ยน้ำเชื่อว่าไงลูก ทำบี้มานี่ลูกทำบี้ ทำบี้ ทำบี้เด็กน้อยมานี่มานี่มานี่เด็กน้อยทำบี้ ทำบี้มานี่ ทำบี้มานี่ อ๋อ ไม่ใช่ มาเบลอย่าทำแรงลูกมาเบลอย่ากัดแรงมาเบลอย่าเล่นแรง มาเบลอย่าเล่นแรง เธอสองตัวนี่นะ เธอสองตัวเนี่ย นิสัยเหมือนกันเลยแม่กับลูกเนี่ย นะนาโน่กับซอมบี้นาโน่ นาโน่ ครับ มันช่วยนั่งตักไป มันช่วยไปนั่งตัก ดูพวกนั้นเขาแย่งผ้าเช็ดหน้ากันดิ ไม่ต้องไปยุ่งกับเขา เอานาโน่อะไรเธอมันเจ้าเขาจะนั่งตักด้วย เฮ้ยสักแกแหลก อะไร นาโน่ นาโน่ไม่ยอม นาโน่ไม่ยอมให้นำโชคนั่งตักโอ้ย มานี่มานี่มานี่นี่ มานี่กระสานมันกระสานมานี่ลง มาตัก ตัก กระสันยังไง ตัวใหญ่ใจเล็ก ทำไมฮะ ไปไหนมา วันนี้เป็นยังไงบ้างกระสันเล่ามา วันนี้ได้นั่งตักตาแล้วนะ แจ็คสัน แจ็คสันโอ้หนักไม่ไหวอะแจ็คสัน โอ้หนัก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 โอ้ หญิงซอม ดูหญิงซอมดิ หญิงซอมไม่สน พี่มาร์คพี่มาร์คคิก พี่มาร์คคิกอยากเล่นด้วยพี่มาร์ค อะไรเนี่ย อะไร อะไรของพวกเธอ อะไรของพวกเธอ ผ้าเช็ดหน้ามันเหมาะสำหรับผู้หญิงนะมาเวล ฮะ เธอจะไปแย่งเรื่องเขาผ้าเช็ดหน้านี่คืออะไรไหนตาดูหน่อยดิ หญิง อย่าไปยุ่งเขาเลยมาเวลปล่อยเขาเรื่องของผู้หญิงลงมา หญิงกับผ้าเช็ดหน้านี่ของคู่กันเลยนะดูดิ ยังไงมาเวล <laughs> ดูมาเวลนั่งดิโอ้นั่งกับน้องเขาดิโอ้ ตัวเบลเลอร์เลยมาเวลโอ้โหเธอกับหญิงนี่คนละไซส์เลยนะ หญิงเธอทำกิริยาอย่างนี้ไม่ถูกนะ <laughs> ดูว่าทำหน้าตา ดูหน้าตาหญิงนี่เขาห่วงผ้าเช็ดหน้า ยังไง ดู มาเวล <laughs> อยากเล่นผ้าเช็ดหน้ามั่งเหรอ แหม <laughs> มาเวล มาเวลกับลุงแจ็คสันอยากเล่นผ้าเช็ดหน้า <laughs> ทำไมดูหน้าหญิงดิหน้าหญิงดูใกล้ๆดิหน้าหญิงไม่ค่อยอันนี้เลยนะอย่ามายุ่งกับฉัน พวกเธอไปเล่นกันได้แล้วไป พวกเธอไปเล่นกันได้แล้วดูหน้าหญิงเอาเรื่องนะ หน้าหญิงอ่ะ <laughs> พี่มาเวลมานั่งอะไรตรงนี้เนี่ย นั่งเบียดหนู หญิง ดูมาเวล ตา หามาผมอีกอันดิ มาเวล มือนี่แบบ มาเวลขอจับมือหน่อยดิ เอามือหน่อยดิมือเธอหน่อยดิ เนี่ย แต่มันเป็นของหญิงนะไม่เอาให้หญิงให้หญิงให้หญิง ให้หญิงให้หญิงหญิงให้หญิงให้หญิงไป แจ็คสันแจ็คสันอย่า เธออย่าไปเล่นอะไร ของผู้หญิง ปล่อยเขาผู้หญิงไม่ต้องไปแย่งผู้หญิงอะหญิงเอาไปเล่นไป อัน หญิงใหญ่หญิงใหญ่ มาขูดอะไรนี่ หญิงใหญ่ ไม่ต้องมาดมหรอก มันต้องมาดมมันต้องมาดม ยังไง ยังไง ทำเป็น ตาอะไรมีเรื่องอะไรตาแม่มีอะไรแม่ แม่จะขุดอะไร ให้หนูขุดเอง หนูมีพลังงานเยอะกว่าแม่ นี่แน่ตีตูดนี่แน่พลังงานเยอะนี่แน่นี่แน่ ฮะ มันโอ้ ตาทำอะไรอยู่ตา พี่มา แม่เธอเลยจะมาสอนเรื่องขุดเธอขุดดินน่ะ นาโนะ ไปไปไปนาโนะไปได้ละ ไปจากตรงนี้ไป อะไรแม็กกี้ นี่มันผ้าของหญิงเขาผ้าของหญิงเขา แล้วพวกเธอเป็นอะไรกันเนี่ยฮะ พวกเธอเป็นอะไร <laughs> แม็กกี้อยากจะเล่นผ้าด้วย แม็กกี้ ดูหญิงดิหญิงไม่พอใจเนี่ยหญิง <laughs> ส่วนมาเวลนั่งเป็นกำลังใจให้น้องมาเวลแล้วเธอไม่ช่วยล่ะ ไม่ช่วยหญิงอ่ะ ฮะ เวล เธอไม่ช่วยหญิงวะฮะ ดูทุกคนดูฝั่งโน้น หน้าตาของคุณนายซอมบี้หยีฟันใส่จำโชคเลยดูดิ ดูดิ อะไรของพวกเธอเนี่ย <laughs> ดูหน้าหญิงดิหน้าหญิงไม่พอใจนี่ <laughs> ดูมาเวลดิมาเวลเด็กน้อยนะ มาเวล เธอยิ้มเหรอ เธอยิ้มหรืออะไรเนี่ย อะไรเนี่ยฮะ แค่ผ้าผืนเดียวเนี่ย เดี๋ยวตามมาจัดการ ตามไปหาเนี่ย นี่อะไรกันฮะ อะไรกันฮะ แหมหญิงใหญ่ หญิงใหญ่กับ ชายหนุ่มรูปหล่อสองลูกเขาทั้งสองอ่ะ ลูกสุดหล่อเขาทั้งสองอ่ะแหม เอา ไอ้แจ็คสันไม่ยอมใครสุดหล่อใครอะไรผมนี่แหละหล่อจริงกัน ดูหญิงใหญ่แหมตัวก็เล็กไปเล่นกับเขานะคุณนายซอม คุณนายซอม ดูดิ ตัวไหนเป็นตัวไหนแล้วเนี่ย โอ้ ดูคุณนายซอมเล่นกับเขาดิ คุณนายเธอตัวเล็กกว่าเขานั่นเนี่ยคุณนาย <laughs> ดูดิแม่ตัวเล็กกว่าลูกเลยด้วยโอ้ แหม เล่นกันเบาๆนะอย่าให้ได้เจ็บนะ เอ้า แล้วพวกเธอนั้นไปแย่ง ภาชนะของหญิง ฮะ อะไรของเธอเนี่ย อะไรของพวกเธอ อะไรของพวกเธอภาชนะผืนเดียวนี่แย่งกัน อะไร <laughs> อะไรเนี่ย <laughs> โอ้ยฉันจะเอาฉันจะไปเล่นหญิงของฉันของผู้หญิงเขานะ มาเวล <laughs> มาเวล เธอมันจะเล่นอะไรภาชนะเนี่ยฮะมาเวล แม็กกี้อย่าไปแย่งเลย น่าเกลียดแม็กกี้ของผู้หญิงเขา มาเวล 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 มาเวลหยุด เอ๊ะ มันของผู้หญิงเขานะ มาเวล ของผู้หญิงเขา ไป อย่าไปยุ่ง อย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งของหญิง เอ๊ะแจ็คสันแจ็คสันแจ็คสัน ฟังรู้เรื่องไหม พวกเธอนี่แกล้งเลยหญิง ของผู้หญิงเราจะมาแย่งอะไร ส่วนโอ้โหสุดหล่อสุดหล่อโอ้ว้าวพี่มาร์คสุดหล่อ แต่ข้างหลังใครนะข้างหลังตัวเล็กๆใครนะ ฮะ ตัวเล็กๆใครอยู่ข้างหลังอะทำเป็นเก๊กไอ้ทำเป็นเก๊กอะ ซอมบี้นะเวลาเขาอยู่กับลูกเขาก็จะเก๊กอย่างเงี้ย เขาจะไม่ดูเป็นเด็กน้อยนะเขาจะดูเป็นมาดแบบ มาดเห็นไหม ดูมาดเขาดิ เขาไม่มีความเป็น baby เลยนะเวลาอยู่กับผมเนี่ย ทำอ่อนอ้อน baby <laughs> ดูเขาเข้ม แต่เราก็ต้อง ให้เกียรติเขา เขาเข้มก็ปล่อยเขาเข้มแน่แน่ ทำเป็นกระแอม พี่มาร์กบอกแม่ แม่กระแอมอะไร <laughs> พี่มาร์กบอก เสียงไม่มี power พี่มาร์กลองเห่าดิโอ้พี่มาร์กเห่าดิ เห่าดิโอ้ ยังไง ไอ้นาโนตอมแสบ นาโนควายกับพี่แจ็คสันเลยเหรอ แจ็คสัน แจ็คสันลุง ยังไง ยังไงลุง โอ้ลุงก็ น่ารักเหมือนกันเนี่ยไม่เอาต่อผมมาหล่อไม่ได้น่ารักเลย ลุงก็หุ่นดีนี่แต่ดูแม่เธอดิ แม่เธอวางมาดอีกแล้วอะ ชอบวางมาดอะคุณนายซอม ดูดิเขาวางมาดไม่ให้ลูกเขามาแบบหยอกเล่นไง คือถ้าเขาไม่วางมาดเนี่ยลูกเขาก็จะมาหยอกเล่นน่ะ โอ้ย พี่มาร์คทำไมพี่มาร์คแบบ ไหน พี่มาร์ค จริงๆนะพี่มาร์คตัวใหญ่กว่าซอมบี้นะนั่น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 แหมจะไปเล่นเล่น ไปเล่นกับลูกเลยน่ะนั่น นะคุณนายแน่ เดี๋ยว ไปกัดดานโนะนาโนะนาโนะ เธออย่าได้เจ็บนะนาโนะเธอเล่นแรงอ่ะ ถ้าเขาเล่นแรงมั่งนะเธอจะได้เจ็บนะ อะไร คุณซอม เอ้า แล้วพวกเธอ แล้วยังไม่เลิกกันแย่งผ้าเช็ดหน้ากันอีกนะฮะ ฮะ นี่มันของหญิงเขานะ ของหญิงเขา หญิงเธอเอาไปไหนเธอเข้าไปในบ้านดิไป เอาเข้าไปในบ้านดิ ตาจะพันเนี่ยพันหัวเนี่ย เอาเข้าไปในบ้านไป ผ้าเช็ดหน้าผืนเดียว หนุ่มๆก็มาแย่งเอา ตาจะไปผูกเป็นโบไหม ผูกเป็นโบไหม เอาไหม ไม่เอาตาหนูจะคาบไว้ กลัว พี่มาเวลจะมาแย่งของหนู นาโน่ไม่เห็นชอบเลย <laughs> นาโน่ไม่ชอบ หญิงก็ชอบสวยชอบงามมาหญิงอ่ะ โอเคแย่งกันนัก ทำไมหญิง ก็นี่ไงเนี่ยหญิง ไม่เธอก็ไว้เนี่ย <laughs> ก็สวยดีนะหญิง มาวิว ตาไม่เห็นไอ้ผมเลยอ่ะ มาวิวเธอจะเอาผ้าเช็ดหน้าเหรอ มาวิวเนี่ย หญิงบอกว่า ตา หนูสวยเกินไปหรือเปล่าเนี่ยหนูไม่มั่นใจตัวเองด้วยแหมหญิง หญิง เธอจะเอา ไม่เธอจะเอาไว้ท่าไหน เธอจะแต่งยังไง ก็ไว้โพกหัวไง ก็ไว้โพกหัวนี่ เนี่ย เอาไว้โพกหัวดีๆไว้โพกหัวดีๆ นี่โพกดีๆ อะไรของเธอ อะไรของเธอ ไม่ต้องเล่นแล้ว เราจะผูกดีๆ ผูกดีๆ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 ผูกเป็นคุณหญิงอ่ะ คุณหญิงอ่ะ จ้ะ จ้ะ สวยจ้ะ สวยมาก สวยมากจ้ะให้กล้องดูสวยยังไง ให้ FC ดู สวยมากจ้ะ หญิงถ้าสวยปล้ำปเหลืออย่างนี้แม่หญิงน้อย ทำเป็นแม่หญิง ยังไงอ่ะ ยังไง สวยจ้ะสวยสวยไปหมดเลยเธอไปโชว์นี่นะ เธอไปโชว์แม่เธอไป หญิง เธอสวยแค่ใส่แค่นี้ก็สวยแล้วนะดูเซ็กซี่นะ หญิงของบ้าน นาโน่ไม่เห็นเขาชอบตรงไหนเลย นาโน่เห็นเขาชอบเลยหญิง ดูดิแหม ทุกคน หญิง สวยเลย จ้าสวยจ้าแม่หญิงสวยจ้าสวยจ้าสวยจ้า ยังไง เธอดูเป็นนี่เลยคือสาวไฮโซเลยนะ คุณหญิง ดูสาวเป็นสาวไฮโซเลยนะหญิง ทุกคนดูหญิงดิ หญิงเขาโพกผมเสร็จแล้วเขาก็ มาอ้อนคุณตา ยังไง ยังไง โอ้แม็กกี้เธอมาขามมากินอีกแล้ว แม็กกี้เดี๋ยว ว่าไงจ๊ะคุณนายซอม เอา มานี่มานี่มานี่ ยังไง เดี๋ยว ทุกคน ดูเด็กๆดิ เด็กๆเขา <laughs> ยืนเรียง เดี๋ยวเด็กๆเขายืนเรียงหนุ่มๆหนุ่มๆยืนเรียงกัน ดูคุณนาย คุณนายซอมบี้ ใครจะไปกวนคุณนายซอมบี้ พี่มาร์กนี่มาด แบบสุขุมจริงเลยนะ หาวอีก เดี๋ยว คุณนายซอมบี้นี่ เดินไปไหนเขา ซอมบี้
น้ำโชคมาขี่หลังตาน้ำโชค น้ำโชคมา น้ำโชคมาใครมาขี่หลังตามาแม็กกี้มาเนี่ยใครขี่หลังตา ใครจะขี่หลังตา ใครจะขี่หลังตา โอ้เดี๋ยวน้ำโชคน้ำโชคน้ำโชค โอ้ยใครเตะ โอ้ย เดี๋ยวกันดิโอ้ยยิ่งเจ็บตาเนี่ย โอ้ย มันหนักนะ ไม่กี่หนักนะ นี่หนักเบานี่ หนักมาก เดี๋ยวนำโชคดิ นำโชค ฉันตัวเล็กไปเลยเนี่ย ฉันตัวเล็กไปเลยน้ำโชค น้ำโชคไปนอนบังกล้องไง น้ำโชคมานั่งตักตานี่นั่งบัง ใครมานั่งตักตาเนี่ยโอ้ไม่ไหว เธอหนักกันทั้งนั้น น้ำโชคมานี่นั่งตักตานี่มันนี่ เอามันโอ้มันเอามัน มานั่งตักตาเนี่ยโอ้ คุณนาย ก็เด็กๆเขาเล่นกันไปก็ไม่รู้ เดี๋ยว ช่างมาทำงานเด็กๆกระจุยกระจายแล้ว